ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายวิธีการลงทะเบียนลูกค้าผู้ขายในสินค้าคงคลัง1ค่ะ เมนูการลงทะเบียนลูกค้าผู้ขายของสินค้าคงคลัง จะเหมือนกับเมนูการลงทะเบียนลูกค้าผู้ขายในบัญชี1เลยค่ะ ดังนั้นสามารถลงทะเบียนในเมนูใดก็ได้จาก2เมนูนี้ เพราะว่ารายการลูกค้าผู้ขายเหมือนกันค่ะ เรามาดูการลงทะเบียนลูกค้าผู้ขายในสินค้าคงคลังกันค่ะ เมื่อคลิกปุ่มสร้างที่ด้านล่างตรงนี้ จะมีหน้าจอแบบนี้ปรากฏขึ้นมาเพื่อให้ลงทะเบียนลูกค้าผู้ขายค่ะ ที่ด้านบนจะถูกแบ่งออกเป็น4แถบค่ะ ช่องแรก คือรหัสลูกค้าผู้ขาย เนื่องจากแต่ละบริษัทลูกค้าผู้ขายภายในประเทศ จะมีหมายเลขนิติบุคคลของแต่ละบริษัทอยู่แล้ว ก็สามารถเอาหมายเลขนิติบุคคลนั้นมากรอกเป็นรหัสลูกค้าผู้ขายได้เลยค่ะ หรือจะตั้งรหัสใหม่ขึ้นมาเองก็ได้เช่นกันค่ะและช่องต่อมาคือช่องชื่อบริษัท เราก็กรอกชื่อบริษัทลงไปได้เลยค่ะและต่อมาช่องที่อยู่ค่ะ สามารถป้อนเป็นที่อยู่ที่ถูกจดทะเบียนบริษัทได้เลยค่ะ ป้อนหมายเลขโทรศัพท์ และอีเมลค่ะ หลังจากป้อนข้อมูลลูกค้าผู้ขายเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่มบันทึกที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ จะเห็นว่ามีการเพิ่มลูกค้าผู้ขายอีก1รายในรายการลูกค้าผู้ขายค่ะ สามารถคลิกที่รหัสลูกค้าผู้ขายอีกครั้งเพื่อแก้ไข และกดบันทึกใหม่อีกรอบ หรือสามารถลบได้ค่ะ หากคุณมีรายการลูกค้าผู้ขายในรูปแบบ Excel สามารถตรวจสอบวิธีการอัปโหลดข้อมูลผ่าน Excel ได้ในวิดีโอที่เกี่ยวกับการอัปโหลดข้อมูลผ่าน Excel ได้ค่ะ